ต้นสนอายุจักปีว่าไป บ่ค่ะพี่น้อง งามบ่ค่ะต้นสนต้นไม้ It's lovely นี่ It's lovely พี่น้องเห็นบ่ค่ะต้นสนนี่งามแฮงนะคะ ถ่ายไปดูก่อนเขากำลังจะทำการ ดีไซน์เฮ็ดเป็น park สวยๆนะคะ เบิ่งต้นไม้เพิ่นได้อายุนานมากแล้วนะคะ งามแฮงนะคะดอกไม้ก็สวย เดี๋ยวซูมให้เบิ่งดอกไม้สวยๆนะ ดอกไม้สวยมากเลยพี่น้องงามแฮงนะคะงามงามงาม อันนั้นเป็นเรือนะคะเป็นเรือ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  เป็นคลองน้ำนะคะ นี่เป็นต้นสนนะคะ แค่นี้นะคะเดี๋ยวพ้อกันใหม่สวัสดี